เกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางประคองศรีศักดิ์ศรี ในนามของประสบนิกรชาวไทยในเมืองเซนต์หลุยส์ และเมืองใกล้เคียง มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มารวมกัน ณ วัดพระศรีรัตนาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อถวายพระพรชัยมงคล และแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญญาภินิหารแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพ มหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตลอดจนอำนาจแห่งพระราชกุศลทั้งปวง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้บำเพ็ญแล้ว ได้โปรดอภิบาลรักษา ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ขอจงทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัทวันตรายทั้งปวง พระเกียรติยศแผ่ขจรไปทั่วทิศานุทิศ ขอทรงสถิตเป็นร่มฉัตร ปกเกล้าปกกระหม่อม พระสงฆ์นิกรชาวไทย และเป็นศูนย์รวมจิตใจ และความสมานฉันท์ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานเทอญ กราบพระบาท จอมบดินทร์ปิ่นกษัตริย์ มหาราชสถิตในดวงใจ ไทยทั้งหลาย ถ้าทรงเป็นร่มโพธิ์ทอง ป้องผองภัย น้ำพระทัยมากล้ำสุดรำพัน ประชาราษฎร์มีทุกข์ทรงทุกข์กว่า ทรงแก้ด้วยพระปรีชาสำเร็จผล ทรงมีสุขเมื่อเห็นสุขของปวงชน ไทยทุกคนแซ่ซ้องสาธุการ เราคนไทยโชคดีมีภูมินทร์ครองแผ่นดินโดยธรรมคำมั่นหมาย เป็นพ่อหลวงห่วงประชามิเสื่อมคลาย เราคนไทยซาบซึ้งถึงพระคุณ ข้าพุทธเจ้าชาวไทยในสหรัฐ ขอมนัสมโนน้อมเจ้าจอมสยาม เป็นฉัตรแก้วกั้นเกตทุกเขตคาม สมพระนามภูมิพลของชนไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ